อยู่แล้วนี่ไง อยู่แล้วไง เออ
ไหนแล้ว
อย่างนี้นะครับ
ลากไป โอ้ไซส์มินิ
เออ ใส่นี่แหละพอดี
ที่ไหนนะ
นั่นแหละ เพิ่งมานั่นเลย
มัดเบ็ดยังไม่
พี่เอาเลย เอ้าเฮ้ยเอ้ยกัดอยู่ข้างหน้านี่ กัดอยู่ข้างหน้าเฉย จ้องกระแรงมาเถอะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ฮ่าฮ่า อาจจะอยู่ข้างใน นี่ไง โอ้ตัวแค่นี้ใช้ที่ตักเลยนะครับ เป็นไงล่ะมันกัดหนอนนี่เห็นไหม เอาที่ตักอะไรไม่โดนปลา <laughs> นี่เป็นไงล่ะหนึ่งแต้ม